สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการพลังชีวิตกับเจริญนะครับ ฝากพี่น้องกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งแก่ท่าน และกดแชร์ ไม่เพียงเท่านั้นถ้าหากท่านสนใจที่จะเรียนเป็นระบบเป็นหมวดหมู่กับการพัฒนาชีวิต ท่านสามารถสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเข้าไปเรียนเป็นวิชาวิชาได้นะครับ สุภาษิตบทที่สี่ตั้งแต่ข้อที่เจ็ดจะบอกวิธีการที่เราจะรับปัญญาจากพระเจ้า เราก็จะมาดูนะครับ แล้วข้อที่เจ็ดบอกว่าจุดเริ่มต้นของปัญญาคือให้ยึดปัญญาไว้ จุดเริ่มต้นในตอนนี้นะครับ ก็คือลำดับแรกแปลได้ว่าเป็นบ่อเกิด ก็คือบ่อเกิดของสรรพสิ่งนั้น ในตอนนี้บ่อเกิดแห่งสรรพสิ่งของปัญญา คือทำไมครับถ้าหากว่าเราจะมีปัญญานะครับ ประการแรกจำไว้ ในข้อที่เจ็ดบอกว่าต้องลงทุนหมดตัว ก็จงยึดความเข้าใจไว้ พระคัมภีร์ได้เปรียบเทียบกับพระปัญญาหรือแผ่นดินพระเจ้า เหมือนขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ พี่น้องคงจำเรื่องได้นะครับ ในพระคัมภีร์ในพระธรรมมัทธิวบทที่สิบสาม ข้อที่สี่สิบสี่ พระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงเรื่องของขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ พระเยซูบอกว่าแผ่นดินสวรรค์เปรียบเหมือนขุมทรัพย์ซ่อนไว้ในทุ่งนา เมื่อมีผู้ได้พบแล้วก็กลับซ่อนเสียอีก และเพราะความปรีดีจึงไปขายสรรพสิ่งซึ่งเขามีอยู่แล้วไปซื้อนานั้น พระคัมภีร์บอกว่าเขาพบขุมทรัพย์ของพระเจ้าเนี่ยก็คือแผ่นดินพระเจ้า พบพระเจ้า เขายินดีขายสิ่งสารพัดเพื่อไปซื้อนานั้น ก็เหมือนกันว่าวันนี้เราได้พบกับพระเจ้าแล้ว พระวจนะของพระเจ้าเป็นเหมือนกับขุมทรัพย์มหาศาล เป็นแผนที่ แผนที่แห่งความมั่งคั่ง แผนที่แห่งสุขภาพ แผนที่แห่งความสำเร็จว่าถ้าหากว่าเราไม่ลงทุนเราก็จะไม่ได้รับกำไร มีหลายคนอยากรับกำไร อยากให้พระเจ้าใช้มากๆ แต่ไม่ลงทุน และการลงทุนไม่ใช่สิ่งที่สบาย เพราะว่ามันต้องเสี่ยง มันต้องจ่าย มันไม่ใช่อยู่ดีๆนะครับ ก็ได้มา ของฟรีไม่มีในโลก เพราะว่าจะหายใจก็ยังต้องลงทุนนะครับ ออกแรงหายใจนะ บางครั้งเราอยากได้ของฟรี แต่ว่าเราจะไม่มีกำไร ก็อยากจะหนุนใจเรานะครับว่า โดยเฉพาะการลงทุนเรื่องพระวจนะของพระเจ้าเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าพระคัมภีร์บอกให้ลงทุนหมดตัวเลย พี่น้องคงจำเปโตรได้ เปโตร เมื่อพบพระเยซูนะครับเปโตรยอมทิ้งสละอาชีพทิ้งเรือและติดตามพระเยซูไปจับคนไม่จับปลาอีกต่อไปเราต้องจำไว้ว่าไม่มีสิ่งใดมีคุณค่าถ้าหากว่าเราไม่ลงทุนพี่น้องลองนึกภาพนะครับถ้าหากว่าเรา ไป ซื้อของที่ร้านและมีของแถมปรากฏว่าของแถมนั้นมันตกแตกเราก็ไม่เสียดายเพราะว่ามันเป็นของฟรีนะครับของแถมแต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นสิ่งที่มีค่าคือสิ่งที่เราได้ลงทุนพระวจนะของพระเจ้าก็เป็นแบบนั้นเนี่ยการลงทุนเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆมีพี่น้องถามคำถามแรกคือว่าโทราเป็นพระธรรมห้าเล่มแรกแล้วที่เหลือเหล่านั้นเขาเรียกอะไรก็คือเขาเรียกเป็นหมวดผู้เผยวจนะนะครับเพราะว่าในพระคัมภีร์ของยิวเขาถือว่าอับราฮัมโมเสสดาวิดเนี่ยเป็นผู้เผยวจนะด้วยอีกคำถามหนึ่งถามว่าการลงทุนหมดตัวคืออะไรก็เปรียบเทียบง่ายๆจะยกตัวอย่างภาพจริงให้นะครับลงทุนหมดตัววันหนึ่งอาจารย์รู้สึกว่าถ้าเป็นอาจารย์ที่สอนแต่ว่าไม่มีประสบการณ์กับพระเจ้าไม่รู้จะสอนอะไรต่อไปมันเริ่มเบื่อละอยากจะลงทุนแสวงหาที่จะมีประสบการณ์กับการเผชิญหน้ากับพระเจ้าตอนนั้นนะครับรับใช้พระเจ้ามาอยู่ในตำแหน่งที่ดีพอสมควรตัดสินใจลาออกเพื่อจะอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์แสวงหาพระเจ้าอ่านวรรณกรรมถ้าไม่มีประสบการณ์จะไม่หยุดนี่คือการลงทุนการลงทุนที่สองรู้ว่ามีการสัมมนาที่ดีครั้งหนึ่งนะครับก็ลงทุน ก็ได้ ยกเลิกแผนการตัวเองทั้งหมดนะครับเพื่อจะได้ไปสัมมนานั้นโดยที่การยกเลิกงานหลายๆอย่างทำให้สูญเสียหลายอย่างนะครับแต่ว่าอยากจะได้อยากจะรู้จริงๆว่าชีวิตแบบแผนกับพระเจ้านั้นเป็นอย่างไรมีหลายครั้งนะครับที่หมดตัวจริงๆนะครับเสียค่าตั๋วเครื่องบินเพื่อไปเรียนแต่วันนี้ก็คุ้มเพราะว่าเมื่อก่อนเราลงทุนไปเรียนแต่วันนี้เรารู้พบแล้วก็ได้กลายเป็นคนที่แบ่งปันให้ผู้อื่นได้ละการลงทุนหมดตัวคืออะไรยกตัวอย่าง ทุกๆเช้าอาจารย์ต้องลงทุนที่จะศึกษาพระวจนะของพระเจ้าอาจารย์อ่านพระคัมภีร์กับวรรณกรรมครั้งละห้าเล่มนะครับเนี่ยอ่านทีเดียวห้าเล่มเลยนะเพื่อจะได้รู้อย่างลึกซึ้งโดยที่ลงทุนแบบไหนล่ะตื่นตีสามอธิษฐานเสร็จแล้วก็ศึกษาลงทุนหมดตัวขณะที่ทุกคนกำลังนั่งดูฟุตบอล นั่งเล่นเกมดูทีวีดูซีรีส์เราลงทุนหมดตัวขณะที่ทุกคนกำลังทานอาหารอร่อยเราลงทุนหมดตัวเลยนะครับคือศึกษา นั้นตั้งแต่เช้าตั้งแต่ตีสามเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะได้หยุดจริงๆนะครับก็ประมาณสิบโมงครึ่งนี่แหละจะได้หยุดละเพราะว่ายาวมาตลอดเลยนะครับไม่ได้นอนเลยนะลงทุนหมดตัวเพื่อทำไมครับพระคำพระเจ้าศึกษาอธิษฐานพระเจ้าจะใช้ใครได้มากน้อยอยู่ที่เขาให้เกียรติและลงทุนกับพระองค์มากก็เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับว่าการลงทุนเราเราจ่ายสิบบาทเราก็ได้สิบบาทเราจ่ายร้อยเราก็ได้ร้อยนะเราอย่าไปโกงพระเจ้าจ่ายสิบบาทแต่อยากจะได้ หนึ่งพัน บาทกลับมานะครับเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนกฎเกณฑ์ของพระเจ้าได้คือหว่านสิ่งใดเก็บเกี่ยวสิ่งนั้นก็เลยอยากหนุนใจนะครับว่าลงทุนวันเวลาไม่ใช่ซื้อขายกันง่ายๆเพราะว่าผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเลยจึงอยากหนุนใจพี่น้องว่าใช้เวลาให้คุ้มที่สุดเวลาไม่ใช่ของฟรีๆนะครับที่เราต้องจ่ายมันก็คือจ่ายการลงทุนด้วยชีวิตจะใช้การใช้วันนี้อยากจะหนุนน้ำใจว่าขอให้พวกเราได้ใช้เวลาให้คุ้มแล้วก็เวลาที่ไม่คุ้มที่สุดคือเวลาแห่งความขี้เกียจเวลาที่นั่งโศกเศร้าขมขื่นเกลียดชังสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้เวลายิ่งไม่มีคุณค่าเลยนะครับเอาเวลาไปคิดแต่สิ่งดีๆทำสิ่งที่ดีช่วยเหลือผู้อื่นรักตัวเอง หรืออธิษฐานอ่านพระคัมภีร์คุยกับพระเจ้าสำรวจตัวเองนะเวลาอาจารย์พูดคำว่าอธิษฐานเนี่ยไม่ได้หมายความว่านั่งอธิษฐานนมัสการจดจ่อนะครับอย่างเดียวรวมไปถึงนั่งคิดใคร่ครวญนะครับใคร่ครวญถึงพระคุณของพระเจ้าที่มีต่อเราใคร่ครวญสิ่งดีๆที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานให้การใคร่ครวญก็จึงอยากหนุนใจเราในวันนี้นะครับไม่เพียงแต่ลงทุนหมดตัวนะครับสุภาษิตบทที่สี่ในข้อที่แปดบอกว่าจงเทิดทูนนางและนางจะเชิดชูเจ้าจงโอบกอดปัญญาไว้แล้วนางจะให้เกียรติเจ้าคือการให้เกียรติการเทิดทูนเราได้ ให้เกียรติวิถีทางของพระเจ้าพระเจ้าก็จะปกป้องคุ้มครองและก็รักเราเหมือนพระคัมภีร์บอกว่าผู้ใดให้เกียรติเราเราก็จะให้เกียรติผู้นั้นผู้ใดหมิ่นเหยียดหยามเราเราก็จะหมิ่นประมาทผู้นั้นหรือผู้ใดนะครับเดินในพันธสัญญาของพระเจ้าเนี่ยเดินในกฎเกณฑ์ของพระเจ้าเขาก็จะรับพรนั้นตามมาก็อยากจะหนุนน้ำใจแล้วนะครับว่าเราต้องให้เกียรติเทิดทูนแล้วปัญญานี่แหละวิถีทางของพระเจ้าก็จะเปรียบเสมือนกับมงกุฎงามก็คือเป็นสง่าราศีทำให้เราเกิดความเข้าใจเป็นมงคลบนศีรษะรู้ไหมครับว่ามงกุฎมงคลบนศีรษะเนี่ยบ่งบอกตำแหน่งด้วยถ้านางงามจักรวาลนะครับก็มีมงกุฎหมายความว่างามที่สุดถ้าเป็นกษัตริย์นะครับมีมงกุฎก็หมายความว่าเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ถ้าเป็นนักกีฬาได้สวมมงกุฎ ก็คือเป็นนักกีฬาที่มีชัยชนะในสมัยก่อนนะครับนักกีฬามีชัยชนะเนี่ยก็จะเป็นมีมงกุฎแต่เป็นมงกุฎที่สวมก็จะเป็นมงกุฎที่เป็นใบมะกอกแสดงถึงชนะเป็นอันดับหนึ่งถ้าเป็นเช่นนี้แล้วนะครับถ้าท่านเดินในปัญญาของพระเจ้าเนี่ยท่านก็จะเป็นคนที่เหมือนกับมีชัยชนะสูงสุดนะจากนั้นนะครับใน สุภาษิตบทที่สี่ข้อที่สิบจะพูดถึงเรื่องปัญญาที่ช่วยให้ รับการปกป้องจากพระเจ้าในข้อที่สิบบอกว่าลูกเอ๋ยจงฟังและรับถ้อยคำของเราเพื่อเจ้าจะมีชีวิตยืนยาวนานปัญญาจะช่วยรับการปกป้องจากพระเจ้าประการแรกก็คือจะช่วยให้เรามีชีวิตยืนยาวนานเพราะว่าคนที่เดินในพระปัญญาของพระเจ้านะครับไม่เพียงแต่มี สุขภาพที่ดีแต่ว่าเขายังได้รับพระพรด้านร่างกายด้านจิตวิญญาณอายุยืนยาวนานและการเดินในพระปัญญาของพระเจ้าจะทำให้เรารับการปกป้องไม่ไปยุ่งกับสิ่งที่เลวร้ายไม่ไปยุ่งกับสิ่งที่ไม่ดีมีนักศาสนศาสตร์คนหนึ่งนะครับชื่อออกัสตินเขากล่าวว่าจงวางใจ และมอบอดีตไว้กับความเมตตาของพระเจ้าเรารู้ว่าในอดีตเราพลาดอะไรบ้างแย่อะไรบ้างนะครับแต่พระเจ้ามีเมตตาพอแล้วก็มอบปัจจุบันไว้กับความรักของพระองค์เพราะวันนี้พระองค์ทรงรักเรานะครับและมอบอนาคตไว้กับการปกป้องของพระเจ้าเพราะอย่างไรในอนาคตพระเจ้าก็จะมีแผนการที่ดีสำหรับเราคนที่มีชีวิตยืนยาวนานนั้นเขาจะไม่กลัวอดีตปัจจุบันอนาคตเพราะว่าพระเจ้าจะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องทุกทางและทุกโอกาสนี่คือคนที่มีปัญญาหรือพูดง่ายๆคนที่เอาพระเจ้าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับก็จะเป็นคนที่ได้รับการปกปักรักษาคุ้มครองที่มาจากพระองค์การที่สองนะครับปัญญาจะช่วยเราได้อยู่ในข้อที่สิบเอ็ดก็คือเราชี้แนะเจ้าไปในทางแห่งสติปัญญาและนำเจ้าไปในทางตรงถ้าหากว่าคนที่ไม่ได้เดินในพระปัญญาของพระเจ้าเนี่ยพยายามจะหาช่องทางซิกแซกคดเคี้ยว หาลู่ทางหาอะไรที่มันไม่เหมาะสมแล้วก็พลาดแล้วพลาดอีกแต่พระปัญญาของพระเจ้าจะนำในทางที่ตรงเหมาะสมหรืออีกคำพูดหนึ่งนะครับพระคัมภีร์บางฉบับได้แปลว่าเดินในทางแคบที่ถูกจำกัดก็เหมือนกับถูกบีบจำกัดให้เดินในทางของพระเจ้าก็อยากจะหนุนน้ำใจเรานะครับว่าคนที่เดินในปัญญาของพระเจ้านั้นอาจจะไม่ต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมใช้กลโกงเลยก็ได้ไม่ต้องเลยเขามีอย่างเดียวนะครับเดินไปกับพระเจ้าด้วยความสัตย์ซื่อและเดินไปกับพระเจ้าด้วยความจริงในพระองค์ดูเหมือนทางเขาจะแคบแต่ทางของเขาไปถึงแน่นอนบางคนทางกว้างทางคดเคี้ยวนะครับแต่กว่าจะถึงก็ยากลำบากคนที่เดินในปัญญาของพระเจ้าพระเจ้าจะมีเส้นทางวิถีทางให้เอาละเรามาต่อนะครับคำถามเมื่อกี้ถามว่าปัญญาเนี่ยจะช่วยปกป้องเรานะครับอย่างไร ประการแรกก็บอกไปแล้วว่าเมื่อเราเดินในแบบแผนวิถีทางของพระเจ้าพระปัญญานี้แหละจะช่วยให้ชีวิตเรายืนยาวนานคือรู้ว่าการดำเนินชีวิตที่มีความสุขและอายุยืนเนี่ยเป็นอย่างไรและปัญญาที่มาจากพระเจ้านี้เองจะทำให้เรารอดพ้นจากภัยอันตราย อยู่ในโลกนี้ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายแต่ยังมีความสุขได้ประการที่สองนะครับพระปัญญาของพระเจ้าแบบแผนของพระองค์จะทำให้เราเดินในเส้นทางที่ตรงดูเหมือนทางแคบแต่ไปถึงทางแคบแต่ปลอดภัยกว่าทางกว้างนะครับที่ต้องหลงไปหลงมาแล้วก็ประการที่สามนะครับอยู่ในข้อที่สิบสองบอกว่ายามเจ้าเดินย่างก้าวของเจ้าจะไม่ถูกขวางกั้นยามเจ้าวิ่งเจ้าจะไม่สะดุดในตอนนี้ก็จึงหนุนน้ำใจพวกเรานะครับว่าผู้ที่เดินในพระปัญญาของพระเจ้านั้นเวลาเดินย่างเท้าไม่ถูกขวางกั้นคืออะไรครับเหมือนกับเวลาเดินไปแล้วนะครับ มารซาตานหรือว่าผลจากการกระทำผิดมันไม่สามารถทำร้ายเราได้เพราะว่าเราไม่ได้เดินในทางแห่งความอาธรรมเราไม่ได้เดินในทางแห่งความชั่วร้ายอุปสรรคแห่งความชั่วร้ายไม่สามารถปิดกั้นวิถีทางของเราได้เวลาวิ่งเราก็ไม่สะดุดเพราะว่าเมื่อเราเดินในทางของโลกนี้มันจะเหมือนกับเม็ดหินที่อยู่ในรองเท้านะครับวิ่งไปมันรำคาญวิ่งไปนะครับมันก็เจ็บแต่เมื่อเราเดินในทางพระปัญญาของพระเจ้าเป็นทางแห่งความบริสุทธิ์ชอบธรรมทางตรงเวลาวิ่งมันไม่มีอะไรเข้ามารบกวนเราหรือพูดง่ายๆคือคำแช่งสาปอุปสรรคผลแห่งการกระทำผิดผลแห่งการกระทำไม่ถูกต้องมันไม่วิ่งตามมาก็เหมือนนักการเมืองตอนนี้นะครับเราก็เห็นว่า หลายสิ่งหลายอย่างที่ทำไว้ในอดีตตอนนั้นมันสะดวกนะครับเพราะว่ามันมีอำนาจแต่ตอนนี้เนี่ยเมื่อพระเจ้าปิดประตูแล้วนะครับอะไรที่ทำไว้มันก็ถูกเปิดเผยนะครับจะทำอะไรก็ลำบากละเพราะว่าสิ่งที่ทำในอดีตมันเปิดเผยเปิดเผยมันรู้สึกว่าจะก้าวไปที่ทางไหนก็ยากไปสมดแล้วก็ประการที่สี่นะครับคนที่เดินในพระปัญญาหรือว่าแบบแผนของพระเจ้าอยู่ในข้อสิบสามก็คือชีวิตเขาเนี่ยจะมีชีวิตในลักษณะที่ดีในข้อสิบสามบอกว่าจงยึดคำสอนไว้ให้มั่นอย่าให้มันหลุดมือไปจงรักษาไว้ให้ดีเพราะมันเป็นชีวิตของเจ้ามันเป็นลักษณะชีวิตที่เดินในน้ำพระทัยพี่น้องเข้าใจคำว่าลักษณะชีวิตไหมครับลักษณะชีวิตมันรวมไปถึงค่านิยมและปรัชญาในการดำเนินชีวิตอาจารย์จะยกตัวอย่างค่านิยมค่านิยมในการดำเนินชีวิตที่สมดุลคืออะไรครับให้ความสำคัญกับพระเจ้าสูงสุดและให้ความสำคัญครับเวลาแบ่งกับครอบครัวงานรับใช้ ดูแลตัวเอง แล้วก็ที่ทำงานอย่างสมดุล มันเป็นลักษณะชีวิตที่ดีที่สมดุล หรือพระคัมภีร์ใช้ศัพท์คำว่าสู่ความไพบูลย์สมบูรณ์มาก แล้วให้ความสัมพันธ์กับพระเจ้านั้นเกี่ยวข้องกับเรากับครอบครัว เรากับตัวเอง เรากับที่ทำงาน แล้วก็เรากับการรับใช้ ลักษณะชีวิตที่ดีคืออะไร คือค่านิยม ค่านิยมเป็นแผ่นดินพระเจ้าที่บอกว่าให้ความสำคัญในสิ่งที่พระเจ้าให้ความสำคัญ รักในสิ่งที่พระเจ้ารัก หรือให้เกียรติในสิ่งที่พระเจ้าให้เกียรติ เห็นไหมครับว่าลักษณะชีวิตที่มีจริยธรรมที่ดี เป็นลักษณะการให้คุณค่าของแผ่นดินของพระเจ้า ให้พระเจ้าเข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตทุกทาง หรือใช้ศัพท์อีกคำหนึ่งนะครับ เดินบนแผ่นดินของพระเจ้า เดินในอาณาจักรของพระองค์ แล้วก็จะรับการปกปักรักษาจากอาณาจักรทูตสวรรค์ของพระเจ้า พระวิญญาณบริสุทธิ์ ลักษณะชีวิตที่ดีที่เดินในแบบแผนของพระเจ้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะทำให้เมื่อมองดูแล้วเนี่ย เมื่อเขาดำเนินชีวิตตามลักษณะของพระเจ้าที่บอกให้ เขาจะมีสุขภาพที่ดี บุคลิกที่ดี ความคิดที่ดี วาจาที่ดี และทำให้เขาส่งผลแสดงสิ่งที่ดีออกไปต่อผู้อื่น ดังนั้นการที่คนดำเนินชีวิตไม่ตามแบบแผนของพระเจ้านะครับ ตามแบบแผนตัวเองเนี่ย ก็อาจจะเน้นด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไป บางครั้งเราเน้นนะครับ จุดเดียวเลยทำให้ขาดจุดสำคัญสำคัญในชีวิต ก็เหมือนชีวิตของเรา เราจะไปเน้นให้เข้มแข็งเจริญเติบโตตรงแขนอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับ เราก็จะเหมือนกับป๊อปอายนะ คือมีร่างกายแขนแข็งแรงนะครับ แต่รูปร่างผอมไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง ความสมดุลก็คือถ้าเราออกกำลังกายนะครับ หรือทานอาหารเนี่ย ให้เกิดความสมดุลทั้งร่างกายและทุกส่วน หรือคำว่า smart smart คือไม่ใช่หล่อ smart คือมันทั้งด้านบุคลิก ทั้งด้านสุขภาพ ทั้งด้านการพูดจาเนี่ยมันดูดีไปหมดเลยนะครับ ดังนั้นคนที่เดินในพระปัญญาของพระเจ้าเนี่ยก็จะ smart เนี่ยดูดี ดังนั้นขอให้เราเต็มใจนะครับที่จะเดินในพระปัญญาของพระเจ้า แต่ว่าถ้าเราจะเดินในปัญญาของพระเจ้าเนี่ยเดี๋ยวจะต้องมีสิ่งที่ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกัน ถามว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังมีอะไรบ้างนะครับ ก็ดูในข้อที่สิบสี่ สิ่งที่ต้องระวังนะครับ สิ่งแรกก็คือ อย่าย่างกรายเข้าไปในทางของคนชั่ว หรือเดินในทางของคนเลว อย่าย่างกาย อย่าเดิน พระคัมภีร์ตอนนี้ตรงกับสดุดีบทที่หนึ่งข้อที่หนึ่งนะครับ ที่บอกว่าความสุขเป็นของบุคคลผู้ไม่ไปยืนไปนั่งไปเดินไปยุ่งเกี่ยวกับคนชั่วร้าย คนที่จะเดินในพระปัญญาและรับการปกป้องจากพระเจ้านั้น สิ่งที่สำคัญก็คือว่า อย่าย่างกาย อย่า ที่จะเดินไปกับคนที่ชั่วร้าย คนที่นิสัยไม่ดี เกรงว่าเราจะเรียนรู้วิถีทางชีวิตของเขา สิ่งที่สองที่ต้องระวังนะครับ อยู่ในข้อสิบห้าบอกว่า จงหลีกห่าง อย่าเดินไปบนทางนั้น จงหันหนีและเลี่ยงไปทางอื่น ในตอนนี้ก็ได้บอกเราว่า ให้เรานี้ไม่เพียงไม่ไปเดินใกล้ๆนะ แต่ต้องวิ่งหนีไปเลยนะครับ หลีกห่างไปเลย เลี่ยงเลยนะครับ บางครั้งชีวิตของเรานี้ เราไม่ชอบบางอย่าง เราไม่ชอบบุคลิกนิสัยที่ไม่ดีของคนบางคน แต่เราไม่หนีนะครับ เรายังคบพี่น้องหลายคนไม่รู้ตัวนะครับ อาจารย์สังเกตคน คนเราคบใครนะฮะ มักจะมีวิธีพูด มักจะมีวิธีคิดเหมือนคนที่เขาคบ ถ้าเขาไปคบคนที่เห็นแก่ตัวอารมณ์ร้อนชอบโวยวายเนี่ย สังเกตคนที่คบก็จะมีบุคลิกนิสัยคิดแบบนั้น หรือไปคบกับคนที่ขี้เหนียว คนที่ไม่มีน้ำใจ เราไม่รู้ตัวนะครับ เพราะว่าเราซึมซับในกลุ่มคริสเตียนบางกลุ่มเขาใช้ศัพท์ว่าวิญญาณกระทบวิญญาณ รับวิญญาณนั้นมา คำว่ารับวิญญาณคืออะไร ก็คือสิ่งที่ไม่ดีมันก็ส่งต่อนะครับ รับจิตใจรับอุปนิสัยของคนไม่ดีเข้ามา พระคัมภีร์จึงบอกว่าถ้าจะเดินในแบบแผนปัญญาของพระเจ้านะครับ ในข้อสิบห้าคือหลีกหนีหลีกห่างไปเลยนะครับ สังเกตนะครับ คนมาเชื่อพระเจ้านี้นะ จากที่สังเกตมาก็คือสันดานเนี่ยเปลี่ยนไม่ค่อยได้ ถ้าจะเปลี่ยนได้ต้องมีการกลับใจล้านเปอร์เซ็นต์แล้วก็วิ่งเข้าหาพระเจ้าด้วย บางคนกลับใจนะเกลียดมันแต่ไม่ได้วิ่งเข้าหาพระเจ้า ก็ไม่มีแรงที่จะไปทำสิ่งที่ตรงกันข้าม บางคนมาเชื่อพระเจ้า อาจจะมีความรู้เรื่องพระเจ้ามากยิ่งขึ้น มีประสบการณ์ในความรักของพระเจ้า แต่ถ้าไม่กลับใจในนิสัยเปลี่ยนไม่ได้ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจากการได้เผชิญหน้ากับพระวจนะและฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า การกลับใจแล้ววิ่งเข้าหาพระเจ้า จำไว้นะกลับใจแล้วต้องวิ่งเข้าหาพระเจ้า